มักดีทำเสร็จแล้ว ก็มาจุขาย ดูครับถุงละ100 บาทครับ
ถุงละ100กะ
ครับคือมันมีหัวเจี้ยของปุ๋ยหมักคุณจะสามารถเอาไปผสมดินปลูกได้เลย
วิธีจะเอาไปใจก็คือ เอาเนี่ยไปผสม
1 ต่อ 1ของดิน
ผสมดินเหมือนกันคือ1 ต่อ 1
1 ต่อ 1
อัตราส่วน1 ต่อ 1
นี่ปุ๋ยหมักดีทำเสร็จแล้ว ก็มาจุขาย
ว่าหน้าแต่นะอย่างที่
ขายถุงอะไรครับ
ไม่ใครหัวกะ
ขายถูกครับถุงละ100 บาทครับ
ถุงละ100กะ
ครับคือมันมีหัวเจี้ยของปุ๋ยหมักคุณจะสามารถเอาไปผสมดินปลูกได้เลย คือเป็นหัวเจี้ยของปุ๋ยหมัก
อ๋อ
ครับ
ถุงละ100 บาทดีมาฮับเองก็ไปส่งถึงที่
ถ้ามีนักส่งถึงที่เลยถึงบ้านเลย
ส่งได้ถึงไหนบ้างเขตดีไปส่งเนี่ย ส่งได้ถึงไหน
ใกล้ๆว่าครับแล้วแต่
ใกล้ๆก็ว่าถ้าไกลก็คือติดกับน้ำมันกันน้ำหนึ่ง
การน้ำมันสักหน่อย
อันนี้มักมาได้กี่วันอันนี้คือพือพร้อมใจเลยมันก็
พร้อมใจแล้ว
ครึ่งเดือน
อ๋อครึ่งเดือน เนี่ยนะฮะเยอะเลยนะครับนี่นะครับ
แพ็คนั่นคือการแพ็คบรรจุ
อ๋อนี่ต้องจ่ายเงินได้นักพอดีเป๊ะได้
ถุงหนึ่งก็ประมาณ11 กิโล
ถุง11 กิโล
ถุง11 กิโล
100
ถุงละ100 บาทไม่แพงหรอก สั่งจองได้ มีเยอะ
กูปุ่นกะสิ
เอาไปแต่ว่าเปิดมือกัน
ตอนนี้
เดี๋ยวตัด
เห็นนะครับทำเองหมักเองบรรจุเองนะครับ
ดูของเตี้ยของเตี้ย นี่คือได้ เปิ้ล นี่เป็นสีนั่น โอ้ย ร้องเนี่ย
วิธีจะเอาไปใจก็คือ เอาเนี่ยไปผสม
1 ต่อ 1ของดิน
ผสมดินเหมือนกันคือ1 ต่อ 1
1 ต่อ 1
อัตราส่วน1 ต่อ 1
กิโลต่อกิโล
ผสมดินปลูกอย่างได้พ่องปลูกได้ทุกอย่างเลย
ปลูกได้อย่าง มันจะกันถ้าไปเฟสในนาจะกันพวกเพี้ยงหลุมเพี้ยงนั่นแหละเพี้ยงทุกอย่าง เมื่อวานนะ เมื่อวานเนี่ย นะ โรคเพี้ยงใบบัวโรคไอ้ โรคใบไม้นี่กันได้ ครับของยายสีดำ วันนี้ได้มือดีมาช่วยบรรจุนะครับ วันนี้ สั่งมาจากออกไกลเลยวันนี้
จากบ้านจุน
ไป
จากบ้านจุน
ไป
เจ้ามะขามกันในชดมานี่
ใช้เอง
นี่นะครับ สรุปออกมาแล้วนะครับ ที่จะขายเนี่ยมีประมาณ 100 กว่าถุงนะครับ นะฮะ แล้วก็ ที่แบ่งกันไปใช้นะครับ แบ่งกันไปใช้เองเนี่ยครับ สมาชิกมี 8 คนนะครับ ได้คนละ 18 ลูกนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ กำลังจะขนกลับบ้านหาบ้านใครบ้านมันนะครับ
แต่ทำยังไม่เสร็จเดียว
อันนี้คือ กองแรกนะครับ อันนี้คือล็อตแรกนะครับ เดี๋ยวมีล็อตที่สองยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าที่ทำปุ๋ยหมักไว้ยังมีอยู่นะครับ นี่นะครับ ที่ทำไว้ก็ยังมีอีกนู่นโน่นยังมีอีกนะฮะน่าจะได้อีกหลายลูกนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ราคา ตรงนี้นะครับ ราคานะครับถุงละ100 บาทนะครับ ถ้าซื้อเยอะอาจจะเป็นส่วนลดให้นะครับ นี่นะฮะนี่คือที่ยังทำนะคือยังไม่พร้อมใช้งานนะฮะ ใครสนใจนะฮะทักมาได้นะครับ ผมจะให้เบอร์ไว้นะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ สนใจจะซื้อไปใช้ได้นะครับ ก็คือส่วนผสมก็คือ1 ต่อ 1นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ